สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมก็นำท่านมาพบกับพระดีพระเด็ดอีกเช่นเคย องค์นี้คือพระสองสมเด็จ หรือที่เรารู้จักกันในนามสมเด็จปิลัน ทำไมเราถึงเรียกพระรุ่นนี้ว่าพระสองสมเด็จ เพราะว่าพระองค์นี้สร้างโดยพระพุทธบาทปิลัน หรือนามเดิมคือหม่อมเจ้าทัตเสนีวงศ์ ท่านสร้างพระรุ่นนี้ในสมัยที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตยังมีชีวิตอยู่ และแน่นอนเมื่อลูกศิษย์สร้างพระ พระอาจารย์ก็ต้องมาร่วมปลุกเสกด้วย จึงมีนามเรียกขานอีกชื่อหนึ่งว่า พระสองสมเด็จหรือสมเด็จพระพุทธบาทปิลันนั่นเอง ส่วนองค์นี้นั้นเป็นพิมพ์ที่เรียกว่าพระโมคคัลลาเป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่จัดว่านิยมและหาชมได้ยากในปัจจุบันครับ ส่วนประวัติของพระพุทธบาทปิลันนั้น นามเดิมของท่านคือ หม่อมเจ้าทัตเสนีวงศ์พระโอรสในกรมหลวงเสนีบริรักษ์หรือพระองค์เจ้าแดง ในกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขหรือวังหลังนั่นเอง เกิดเมื่อพ.ศ. 2364 ในสมัยรัชกาลที่ 2 ออกผนวดเมื่อรัชกาลที่ 3 ปี 2585 ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ท่านเป็นนาคหลวงโดยมีสมเด็จพระสังฆราชด่อนเป็นพระอุปัชฌาย์และมีสมเด็จโตเป็นพระกรรมวาจาจารย์ สมเด็จปิลันนั้นเป็นหนึ่งในสี่ศิษย์ของสมเด็จโตและเป็นสมเด็จที่ใกล้ชิดที่สุดของสมเด็จโต ท่านได้ครองวัดระฆังต่อจากสมเด็จโตเมื่อปี 2407 ท่านก็ได้มีการดำริที่จะสร้างพระขึ้น ทั้งหมดเป็นจำนวน 84,000 องค์ตามพระธรรมขันธ์ พระของท่านส่วนใหญ่ที่เราพบจะเป็นเนื้อผงใบลานซะส่วนใหญ่ องค์นี้ก็จะมองเห็นคราบไขที่ผุดขึ้นมาจากองค์พระ ซึ่งเป็นธรรมชาติที่ต้องพบเจอในสมเด็จปิลันนั่นเอง องค์นี้เลี่ยมทองพร้อมใช้ รับประกันทั้งทองแท้และพระแท้ครับ น้ำหนักทองหนักถึง 4.2 กรัมเลยที